สรุปความขัดแย้งพันปี อิสราเอลและปาเลสไตน์ Y WORLD ความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลและปาเลสไตน์ที่กินเวลายาวนานกว่า 70 ปี หรือจริงๆอาจจะเรียกว่าเป็นพันปีเลยก็ได้นั้น ยังไม่สามารถหาข้อยุติได้ แล้วเพื่อนๆทราบหรือไม่ว่าปมขัดแย้งนี้มีที่มาที่ไปอย่างไร ทั้งนี้หากจะให้เล่าย้อนไทม์ไลน์แบบละเอียด อาจจะต้องหยิบประวัติศาสตร์มาเล่าในระดับ 2,000 ปีก่อนคริสตกาลกันเลยทีเดียวฉะนั้นเพื่อรวบรัดและเข้าสู่สถานการณ์ที่ผูกโยงปมขัดแย้งได้มากที่สุด ใน EP นี้จึงขอรวบย่อช่วงเวลาสำคัญๆที่ทำให้อิสราเอลและปาเลสไตน์ยังขัดแย้งมาจนถึงปัจจุบันกันค่ะย้อนไปในช่วง 331 ปีก่อนคริสตกาล ตอนนั้นพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชแห่งจักรวรรดิมาซิโดเนียได้บุกยึดครองอิสราเอล และจากนั้นใน 64 ปีก่อนคริสตกาล โรมันก็ได้ผนวกอิสราเอลให้เป็นส่วนหนึ่งของโรมันในชื่อแคว้นยูเดีย ซึ่งในช่วงเวลานี้เองที่ชาวอิสราเอลซึ่งถูกเรียกว่าชาวฮีบรู ได้ถูกเรียกโดยโรมันว่าชาวยิว จากนั้นพอเข้าช่วงคริสตศักราช 66 ถึง 73 ชาวยิวในแคว้นยูเดียได้ก่อกบฏเพื่อต่อต้านอำนาจของโรมัน แต่ไม่ประสบความสำเร็จ กรุงเยรูซาเล็มและมหาวิหารเฮโรดถูกเผาทำลาย ชาวยิวถูกเข่นฆ่าเป็นจำนวนมาก ช่วงปี 131 ถึง 135 ชาวยิวพยายามก่อกบฏต่อต้านโรมันอีกครั้ง แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จอีก โดยในช่วงเวลานี้ ชาวยิวได้เริ่มอพยพออกจากแคว้นยูเดีย และเดินทางไปยังดินแดนต่างๆ ทั่วทั้งทวีปยุโรปด้วยเข้าสู่ศตวรรษที่ 5 ดินแดนอิสราเอลตกอยู่ภายใต้อำนาจของจักรวรรดิไบเซนไทน์ หลังจากมีการปราบปรามชาวยิวครั้งใหญ่ ทำให้ชาวยิวอพยพออกจากอิสราเอลมากยิ่งขึ้น จากนั้นพอเข้าสู่ศตวรรษที่ 7 ดินแดนอิสราเอลได้ตกอยู่ภายใต้อำนาจของจักรวรรดิอิสลาม และชาวอาหรับที่นับถือศาสนาอิสลามก็เริ่มอพยพเข้าไปอยู่ในดินแดนอิสราเอล และพวกเขาเหล่านี้ก็กลายมาเป็นชาวปาเลสไตน์ในเวลาต่อมาพร้อมๆกับดินแดนอิสราเอลที่ถูกเริ่มเรียกชื่อเป็นดินแดนปาเลสไตน์ ในยุคศตวรรษที่ 15 จนถึง 19 ชาวยิวที่กระจัดกระจายทั่วทั้งยุโรปรวมไปถึงทั่วโลกก็ได้ตกอยู่ในสภาวะที่ยากลำบาก พวกเขาอยู่อย่างเร่ร่อนไม่มีหลักแหล่ง และเป็นที่รังเกียจของชาวยุโรปโดยเฉพาะกับชาวคริสต์หลังจากที่พวกเขาต้องเร่ร่อนกว่าพันปี นั่นจึงทำให้มีชาวยิวบางกลุ่มต้องการที่จะเดินทางกลับมายังดินแดนอิสราเอล หรือดินแดนปาเลสไตน์ อันเป็นดินแดนที่พวกเขาจากมา โดยตั้งแต่ช่วงนี้สำคัญมากค่ะ เพราะจะถือเป็นช่วงทวงความเป็นรัฐอิสราเอลคืนกลับสู่ชาวยิว โดยในปี 1897 ชาวออสเตรียเชื้อสายยิวนามว่าทีโอดอร์ เฮิร์ตเซลได้ก่อตั้งขบวนการไซออนิสต์องค์กรที่มีเป้าหมายสำคัญในการก่อตั้งรัฐของชาวยิวในดินแดนปาเลสไตน์ในปี 1917 ปริญญาบาลฟอร์ของอังกฤษได้สนับสนุนขบวนการไซออนิสต์ในการก่อตั้งรัฐชาวยิวในปาเลสไตน์มีตัวละครเพิ่มมาแล้วนะคะในปี 1918 ดินแดนของจักรวรรดิออตโตมันในภูมิภาคตะวันออกกลางตกอยู่ภายใต้การยึดครองของอังกฤษและฝรั่งเศส โดยดินแดนปาเลสไตน์อยู่ภายใต้การปกครองของอังกฤษในสถานะรัฐอารักขา ช่วงเวลาหลังจากนี้เราจะเริ่มเห็นการทวงคืนดินแดนของชาวยิวกันแล้วนะคะ โดยในปี 1920 ชาวยิวเริ่มอพยพเข้าไปในดินแดนปาเลสไตน์และก่อให้เกิดปัญหากระทบกระทั่งกับชาวปาเลสไตน์ที่อาศัยอยู่ก่อนหน้านั้น และนี่ก็เป็นชนวนปัญหาระหว่างชาวยิวกับชาวปาเลสไตน์ที่เริ่มลุกลามบานปลายมากยิ่งขึ้น โดยมีทางการอังกฤษพยายามเข้ามาไกล่เกลี่ยและออกนโยบายจำกัดจำนวนของชาวยิวที่จะอพยพเข้ามาในปาเลสไตน์เมื่อเข้าสู่ช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ระหว่างปี 1939 ถึง 1945 ชาวยิวที่อาศัยอยู่ในทวีปยุโรปถูกนาซีเยอรมันจับเข้าค่ายกักกันและถูกสังหาร เกิดเหตุการณ์ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวที่ทำให้มีชาวยิวล้มตายมากกว่า 6 ล้านคนโดยในปี 1945 หลังสงครามโลกครั้งที่ 2 สิ้นสุด ชาวยิวนับล้านคนที่รอดชีวิตจากการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ได้เดินทางเข้าไปในปาเลสไตน์ ปัญหาระหว่างชาวยิวกับชาวปาเลสไตน์เกิดขึ้นอีกครั้ง ทว่าครั้งนี้ช่วงปี 1947 ทางการอังกฤษไม่สามารถยุติความขัดแย้งของทั้งสองฝ่ายได้ อังกฤษจึงถอนตัวออกจากปาเลสไตน์และนำเรื่องดังกล่าวเสนอต่อทางสหประชาชาติ เพื่อให้เป็นผู้แก้ไขปัญหา สุดท้ายสหประชาชาติก็มีมติให้แบ่งดินแดนของปาเลสไตน์ออกเป็นสองส่วน คือดินแดนของชาวยิวกับดินแดนของชาวปาเลสไตน์ โดยกรุงเยรูซาเล็มจะอยู่ภายใต้การดูแลของสหประชาชาติ ในปี 1948 เมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม ดินแดนของชาวยิวในปาเลสไตน์ประกาศก่อตั้งรัฐอิสราเอล โดยมีเดวิด เบนกูเรียนเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกของอิสราเอล การก่อตั้งประเทศอิสราเอลได้สร้างความไม่พอใจเป็นอย่างมากให้กับกลุ่มประเทศอาหรับ ดังนั้นกลุ่มประเทศอาหรับซึ่งประกอบไปด้วย อียิปต์ ซีเรีย จอร์แดน เลบานอน และอิรัก จึงได้ก่อตั้งสันนิบาตอาหรับเพื่อต่อต้านอิสราเอล จากนั้นในปี 1948 ถึง 1949 สันนิบาตอาหรับได้ส่งกองทัพบุกโจมตีอิสราเอล เกิดเป็นสงครามอาหรับอิสราเอลครั้งที่ 1 ซึ่งผลปรากฏว่าอิสราเอลที่ได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐ สามารถเอาชนะกองทัพของสันนิบาตอาหรับได้ แต่ถึงแม้ว่าสันนิบาตอาหรับจะเป็นฝ่ายแพ้สงคราม แต่สันนิบาตอาหรับก็สามารถยึดครองดินแดนบางส่วนของอิสราเอลได้ โดยอียิปต์เข้ายึดครองดินแดนที่เรียกว่าฉนวนกาซา ส่วนจอร์แดนก็เข้ายึดครองดินแดนเวสต์แบงก์ นอกจากนี้กรุงเยรูซาเล็มยังถูกแบ่งออกเป็น2ส่วน คือ เยรูซาเล็มตะวันตกเป็นของอิสราเอล และเยรูซาเล็มตะวันออกเป็นของจอร์แดน และผลของสงครามในครั้งนี้ทำให้ชาวปาเลสไตน์นับแสนคนต้องอพยพออกจากดินแดนปาเลสไตน์ที่บัดนี้กลายเป็นของอิสราเอล ไปยังดินแดนประเทศอาหรับรอบๆข้างแทนในปี 1956 เกิดวิกฤตการณ์คลองสุเอซหรือสงครามอาหรับอิสราเอลครั้งที่ 2 อังกฤษและฝรั่งเศสสนับสนุนอิสราเอลในการทำสงครามกับอียิปต์ แต่ชัยชนะในสงครามตกเป็นของอียิปต์ ปี 1964 ยัสเซอร์ อัลอาราฟัต ผู้นำของชาวปาเลสไตน์ก่อตั้งองค์การปลดปล่อยปาเลสไตน์หรือขบวนการ PLO เพื่อต่อสู้กับอิสราเอลและทวงคืนดินแดนปาเลสไตน์จากชาวยิวในปี 1967 สงคราม 6 วัน หรือสงครามอาหรับอิสราเอลครั้งที่ 3 อิสราเอลเป็นฝ่ายชนะสงครามและยึดครองฉนวนกาซาและเวสต์แบงก์จากฝ่ายอาหรับได้ นอกจากนี้อิสราเอลยังยึดครองแหลมไซนายซึ่งเป็นดินแดนของอียิปต์ได้อีกด้วย ที่สำคัญอิสราเอลยังยึดครองเยรูซาเล็มตะวันออกที่เป็นของจอร์แดนได้ เยรูซาเล็มทั้งหมดจึงตกเป็นของอิสราเอลก่อนที่ในปี 1980 อิสราเอลจะประกาศให้เยรูซาเล็มเป็นเมืองหลวงของประเทศ ปี 1973 สงครามยมคิปปู หรือสงครามอาหรับอิสราเอลครั้งที่ 4 อิสราเอลเป็นฝ่ายชนะสงครามและยึดครองดินแดนบางส่วนของซีเรียและอียิปต์ปี 1978 อิสราเอลและอียิปต์ทำข้อตกลงสันติภาพแคมป์เดวิดหรือ Camp David Accord โดยมีสหรัฐเป็นตัวกลางในปี 1982 อิสราเอลส่งกองทัพเข้าไปในเลบานอนเพื่อกวาดล้างกลุ่ม PLO ที่ซ่อนตัวอยู่ในเลบานอน ชาวเลบานอนบางส่วนจัดตั้งกลุ่มติดอาวุธฮิสบอลเลาะห์เพื่อต่อสู้กับอิสราเอล แต่ช่วงปี 1985 กลุ่มฮิสบอลเลาะห์ก็ขับไล่กองทัพอิสราเอลให้ออกไปจากเลบานอนได้สำเร็จ นับแต่นั้นฮิสบอลเลาะห์ก็กลายเป็นกลุ่มการเมืองที่มีอำนาจมากที่สุดในเลบานอนปี 1988 เมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน ยัตซอ อันอาราฟัต ประกาศก่อตั้งรัฐปาเลสไตน์ อาราฟัตประกาศยุติการก่อการร้ายของ PLO และจะใช้สันติวิธีเพื่อเจรจากับอิสราเอล ทว่าการตั้งกลุ่มการเมืองที่เรียกว่ากลุ่มฟะตะที่เน้นการต่อสู้แบบสันติวิธีของเขาทำให้มีชาวปาเลสไตน์บางส่วนไม่พอใจ และก่อตั้งกลุ่มฮามาสที่เน้นใช้ความรุนแรงในการต่อสู้ขึ้นมาแทน อย่างไรก็ตามในปี 1993 อิสราเอลและปาเลสไตน์ก็ได้ทำสนธิสัญญาสันติภาพออสโล หรือออสโล Accord โดยมีสหรัฐเป็นตัวกลาง พร้อมทั้งกำหนดเส้นเขตแดนใหม่ โดยฉนวนกาซาและเวสต์แบงก์จะตกเป็นดินแดนของปาเลสไตน์ โดยมีเมืองลามาเลาะในเวสต์แบงก์เป็นเมืองหลวงของปาเลสไตน์มาจนถึงปัจจุบันแม้ว่าอิสราเอลกับปาเลสไตน์จะลงนามในสนธิสัญญาสันติภาพมาแล้วหลายรอบด้วยกัน แต่ความขัดแย้งของทั้งสองฝ่ายก็ยังคงเกิดขึ้นมาจนถึงปัจจุบัน ยิ่งไม่ใช่เฉพาะความขัดแย้งระหว่างชาวยิวกับชาวปาเลสไตน์เท่านั้น แต่ภายในปาเลสไตน์เองก็ได้เกิดความแตกแยกกันเองเช่นกัน โดยภายในปาเลสไตน์ถูกแบ่งแยกออกเป็น2กลุ่มใหญ่ๆ โดยบริเวณฉนวนกาซาอยู่ภายใต้อำนาจของกลุ่มฮามาส ส่วนบริเวณเวสต์แบงก์อยู่ภายใต้อำนาจของกลุ่มฟาตะซึ่งเป็นรัฐบาลของปาเลสไตน์ ฟังไทม์ไลน์ความขัดแย้งของอิสราเอลและปาเลสไตน์ไปแล้ว เพื่อนๆรับรู้ได้ถึงอะไรบ้างไหมคะสำหรับออนเองรับรู้ได้ถึงความสูญเสียและความเกลียดชังก็ยังคงมีอยู่ในดินแดนแห่งนี้ยิ่งสถานการณ์ปัจจุบันที่ความขัดแย้งก็ได้อุบัติขึ้นอีกครั้ง เมื่อกลุ่มฮามาสในฉนวนกาซาทำการโจมตีอิสราเอล เช่นเดียวกับทางการอิสราเอลที่ทำการตอบโต้กลุ่มฮามาสเช่นกัน นับเป็นเหตุความรุนแรงมากที่สุดในรอบ 50 ปี ก็คงหวังได้เพียงว่าสันติภาพจะนำพาความสงบสุขกลับคืนสู่ดินแดนแห่งนี้ในสักวันหนึ่งค่ะ
Y WORLD.